สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับ ตี 5 ครึ่งครับ กลางเดือนมีนาคือเก่าครับ กรีดสวนเจ้าของครับมื้อนี้ สวนเจ้าของอยู่พู้น ยังบ่ทันแจ้งครับ อันนี้สองมีดแล้วเนาะ สองมีดแล้ว มีดบ่มีเดือยว่ามันสิจิกดีบ่เนาะ มีดนกเงือกเฮามันสิบ่มีเดือย มันสิมนๆ มาซื่อๆ ครับ มาถ้าเบิ่งบัดจิกครับ จิกได้ดีคือกันครับพี่น้องนะครับ แต่ว่ามันอาจสิบ่คือกันกับมีดทั่วไปเนาะ มีดทั่วไปมีเดือยมันอาจสิเกาะดีกว่าเนาะ ผมว่ามันบ่ค่อยเกี่ยวปานใดครับ ว่ามีเดือยหรือบ่มีเดือย มันเกี่ยวที่ความคมเนาะ คิดว่า คันมีดคมก็จิกเข้าดี มีดคมก็กรีดบ่ต้องใส่ บ่ใส่แฮงหลายเนาะ ค่อยๆ มันก็เข้าดีเนาะ บ่ต้องออกแฮงหลาย ลางคนก็เอิ้นว่าซอย ลางคนก็เอิ้นว่ากระตุกเนาะ ผมก็บ่ฮู้นะครับว่าอันใดเอิ้น กรีดแบบใดเอิ้นกระตุก กรีดแบบใดเอิ้นซอยนะครับ แต่ว่าก็ให้พี่น้องกรีดจั่งซี้ล่ะ ช่วงนี้ก็เฮ็ดแนวกันไฟพี่น้อง คันสวนผู้ใดอยู่ติดป่านี่ก็อันตรายแน่เนาะ คือจั่งสวนเถ้าแก่นี่ คันสวนผู้ใดอยู่กลางหมู่นี่ก็บ่ค่อยอันตรายปานใดครับ นอกจากว่าเจ้าของสวนแถวนั้นสิจูดเองนะครับ เพราะว่ามีสวนทางอื่นอ้อมอยู่เนาะ สวนอื่นเขาอาจสิแกดไฟไว้ ก็อ้อมสวนเฮา ไคแน่เนาะ คือจั่งสวนพ่อเพิ่น มีสวนอ้อมหมดเลยนะ บ่ต้องแกดไฟยากครับ บ่ต้องไปเฮ็ดแนวกันไฟยาก เพราะว่าไฟนี่ก็สิมานำป่าเนาะ นำหม่องเขาจูดไฮ่เฮานี่แหละ คนนี่แหละครับจูด เขาบ่บอกว่าไผจูด ก็สิลามมานำป่าสาธารณะจั่งซี้นะ โอ้ ต้นนี้ไคแน่ครับ บ่บาดปานใด ก็คือเก่าครับ ผู้ใดสนใจมีดกรีดยางสั่งได้นะครับ คอมเมนต์มาก็ได้ครับ มีดนกเงือกเนาะ มือใหม่ ไผอยากเอาไปลองเบิ่ง ส่วนใบมีดนะครับ ก็คือเว้าคลิปที่แล้ว ในโบรชัวร์เขียนว่ามีมูลค่า 1 บาทนะครับ ไปเป็นส่วนลดได้ แต่ว่าร้านปิดปะซ้ำครับ ปกติปิด 5 โมง มื้อไปแลกแล้ว 4 โมง 40 ปิดแล้วครับ เลยบ่ฮู้ซ้ำว่าแลกได้บ่ได้ ขี้ยางประมาณนี้ครับ บ่หนาบ่บางปานใดเนาะ นี่ครับ ต้นนี้สิกรีด ต้นสุดท้าย สิเอาแบบบางๆ ครับ เฮาก็ต้องกดแฮงปานใด ใส่แล้ว นี่เนาะ ก็พอได้ครับ มีดสุดท้าย ก็มีตีตานำครับ ผลิตปีใด เดือนใดเนาะ ก็น่าสิเป็นสัปดาห์ที่ 2 ปี 2017 บ่ บ่ฮู้คือกันครับ อาจสิเป็นเล่มที่ 1700 ก็ได้เนาะ ก็บ่ฮู้ความหมายมันคือกัน สวนเถ้าแก่ใบหล่นแฮงพี่น้อง ใบอ่อนทั้งนั้นเลย หล่นลงหลายขนาด จักว่าเป็นโรคหรือเป็นหยัง